สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านครับมื้อนี้ก็ เราพา อาจารย์ใหญ่ปรมาจารย์นะครับ มาตรวจเยี่ยมแมคโครกับผลงานของอาจารย์เต้ยนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจารย์เต้ยครับแนะนำมาครับเสี่ยเต้ย เขาแนะนำแมคโครคันนี้ก็เลยขอมาดูตัวจริงเสี่ยเต้ยเห็นแค่รูปแล้วก็ดูสภาพ ดูโดยรวมแล้วก็ดูราคาที่เขาตั้งไว้แล้วก็ เราลองมาขอต่อรองเผื่อราคาที่เราจะเอามาเช็คมาซ่อมนี่นะครับ มันลำบากครับ เอาง่ายๆว่าเป็นคุณคุณจะขายไหมครับ ถ้ารถคุณดีจริงแบบจบทุกอย่างดีทุกอย่าง แล้วคุณจะขายไหมครับ ในเมื่อตอนนี้มันเป็นหน้างานครับ มันเสียเปรียบตรงนี้แหละครับ เราซื้อรถหน้างาน ถ้ารถดีเขาไม่ประกาศขาย มันมีสองอย่าง เหมือนว่าเราดูแล้วเราซื้อได้ไหมรับได้ไหมราคานี้ เราก็ เอาไว้เผื่อซ่อมเผื่อเช็ค ถ้าเราคิดว่ามันไม่แผลใหญ่อะไรมาก เราก็ซื้อได้รับได้ครับ เดี๋ยววันนี้จันเต้ยจะมา ตรวจรถจะมาดูแลนะครับ ว่ามันเป็นยังไงอาการเนาะ เดี๋ยวจันเต้ยมาแล้ว นายหน้าขับ CRV นะครับ สมัยเป็นนายหน้าใหม่ๆครับ เซเต้ยบอก เป็นยามนะครับ ที่แรกนะเป็นยาม แล้วก็เป็นยามอยู่หน้าโรงงาน เมียเป็นสาวโรงงาน แล้วก็แต่ก่อนนั่งรถทัวร์รถอะไรไปดูรถดูอะไร ให้ลูกพี่ พอเก่งได้ค่าคอมมิชชั่นได้อะไร ถือว่าเก่งครับ เขาเติบโต บางทีก็ ซื่อสัตย์ ไม่ยำลูกค้าไม่เห็นแก่ค่าคอมมาก มีอะไรก็แนะนำลูกค้าไป ถ้าดีถ้ามีแผลขนาดไหนเขาก็แนะนำครับ ถ้า วิดีโอคอลให้ดูวันนั้นก็เขาบอกว่าถ้าไม่เอาเขาจะเอา เหมือนว่าราคานี้เขาไปปล่อยได้สบาย เขาก็ดูแลวันนี้ก็พาเขามาดูรถตัวจริงเนาะ ว่ามันจะเป็นยังไง มันจะผ่านไม่ผ่านเนาะ ไม่รู้ครับ เพราะว่าเคยแล้วครับ เคยตะเวนดู เอ้าเราหาเองตอนนี้ก็ไม่มีใครพ้น Facebook หรอกครับ เปิดดู Facebook อย่างเดียวอ่ะ เปิดดูแล้วก็ไปดูตามเฟซตามอะไร แล้วก็วิ่งไปดูครับ เอาง่ายๆว่าผมบอกเลยครับ ตามเฟซน่ะ ถ้ารถมันถูกจริงพ่อค้าเขาจะรีบไปตัดนะครับเขาจะรีบไปตัดมาแล้วก็ลงขาย อย่าง Mark Six คันนี้ ถ้าแบบสภาพแบบพร้อมลุยก็ตกอยู่ประมาณ1.2 ล้านนะครับ ก็คือ อยู่ในมือพ่อค้าแล้วนะครับ แต่ถ้าเอาเข้าจริงๆ เราก็อยู่ประมาณ90กว่า หรือแล้วแต่สภาพครับ มันก็ต้องดูประมาณนี้ครับ ถ้าเราซื้อไปเรารับได้ว่าเราจบประมาณ เก็บอีกประมาณแสนสองแสนนะครับแมคโครต้องมีหลักแสนนะครับ แค่เช็คนะครับ แล้วไปเก็บนู่นเก็บนี่ มันก็ประมาณนี้ครับแล้วก็เราต้องทำใจครับเราซื้อรถหน้างานเราไม่มีโอกาสได้เลือกมากครับ ถ้ามันดีเขาก็ไม่ขาย แล้วคันนี้ใครบอกว่าซื้อรถจอดรถอะไร ผมว่าสภาพมันเอาได้ครับ เก็บแค่นี้อันนี้เราห่วงเรื่องระบบไฟนะครับระบบไฟไม่รู้มันจะเป็นยังไงมันจะ เก็บจบไหมหรือยังไงก็ไม่รู้ครับเราต้องรอดูก่อนว่ายังไงต่อ นี่พอเราได้200มาก็อัดปะทะไปเลยครับ6คันไม่ต้องกลัว มามีเท่าไหร่จัดมาเลยครับไม่ต้องกลัวรถร้อนตอนนี้ก็ เสียเต้ยซื้อฟองน้ำมาให้ครับ แอร์ก็เย็นแล้วครับสงสัยเถ้าแก่น้อยเราสบายแล้วครับน้อง
มาโพด
ขี่มาโพนถ้าสิแวะลัดอยู่ แน่นายเขาขับรถรู้มานี่นะ
ว้าย
นี่แหละเงินหลอกลวงลูกค้าเงินห่อนพี่น้องเงินไปซื้อรถ ไปไหน ไปลองมั้งเนี่ย โอ้วันนี้แต่งตัวรอครับตะเกีย <laughs> เป็นยังบ่
ฮะ
เป็นยังบ่ น้ำมันเหรอวูบลงแน่บ่
ใครนี่คักกูมันอยู่
ฮะก็เขาบ่ได้เปิดแอร์เนาะ
ผม เนี่ย
มื้อนี้มันเปิดแอร์แล้ว เย็นวะ โอ้มันซื้อฟองน้ำนี่มาเหรอ
ใส่ไงแล้ว
เต้ยมันซื้อมาให้เหรอ
เฮ้ยสวัสดีครับผม
โอ้มันซื้อมาขายบ่
เสาซื้อมา10 บาทมื้อเช้า
เดี๋ยวสิพ่อว่าเอา
แม่นบ่
ใส่แน่แหละเสาซื้อมา10 บาทมื้อเช้า
บ่
แต่ถ้าขังก็ใส่จะได้บ่ต้องขัง
ข้างยัดเลยจี
บอกแค่หัวหน้าที่จะได้เฮา
นี่ครับบริการดีเลยฟองน้ำ
นักกับเรื่องไหน
เอาเรื่อง
สองขางเลยเหรอ
งาน
ของเก่ามันมีอยู่แต่มันผูกหมดแล้วแม่ มันใส่กับผมมี
เห็นบ่ไอ้หอนมันออกมา
ฮะ
ไอ้หอนมันออกมา
ครับครับครับ
เดี๋ยวจับผมเรื่องข้าง
แม่นครับอยู่
เขายัดแล้วมืออังอย่าให้มีไอ้หอนออกมา
แม่น
เออ
อันนี้
เอายัด
ใส่ของเก่าเขาแม่นบ่ใส่มันสุดเลย
แม่นใส่ สุดเลย
ครับครับครับเอาไปนี่กันเลยครับ ครับผม
ฟองน้ำบ่ได้เอาไปฉาบปูนนะครับนี่
ปั๊มหันหัวแห้งมาปั๊มไหม
ใช่
มันออกที่ก็ปั๊มเพราะอะไร
ตรงไหน
ออกมันปั๊มเลย
แต่
ปั๊มยัง
ปั๊มมันเยิ่มอยู่
ปั๊มยัง
ปั๊มให้ดีเท่าไหร่วะ
ปั๊มตัวไหนปั๊มตัวด่าเครื่องนะ
ปั๊มให้ดี ปั๊มเงี้ยๆแบบมึงซื้อให้ดีเท่าไหร่ไหมเบิ่งว่ามันหัวไหม
มาอาจารย์นะเบิ่ง
อาจารย์
มันก็บ่ไหลแห้งมันบ่
มันก็บ่ได้เนาะจ้า
มันผสมมันเนาะ
ออกกินออกปั๊มเว้ย
นี่นะ
มันก็หนา
มันตัวหนานะ
ครับ
เปลี่ยน
แค่ปั๊ม
ก็ปั๊มไปซื้อตู้ของใส่
แต่ว่าตรงข้างในกว่า
ซื้อของศูนย์มาใส่
ข้อปั๊มข้อปั๊ม
แค่ยากกว่าละ ฮะแค่
เป็นปั๊มยาก
อาทิตย์ละถังเลยเนาะ อาทิตย์ละถังเลย นี่มันหยดอยู่
ผมเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเรื่อง
เอ ปั๊มชาร์จก็ได้เปลี่ยนแล้วเด้
ต้นนั้นนะ
มันออกฟ้าเลย ซึ่งก็มาบอกฟ้าเลย
ก็ดิ่งกัน ดิ่งข้างในครับโอ้ครับ เรียบเลยมาเลย
โอ้นี่เป็นกองเขาเปลี่ยนแต่อยู่บ้านนั่นมันบ่
บ่อยู่บ่อยู่เนาะบ่อยู่
ตัวของศูนย์ อ่ะตัวเขาเปลี่ยนนะบ่อยู่
ออกก็ไม่อีก
ตัวไหน
ตัวนี้ฟ้าตัวนี้หน่อยนะหกเหลี่ยมสามตัว
อ๋อ
มันต้องยกฟ้ามามีโอลิงหน่อยมันซื้อหมอนั่นเทปไหม
ก็พวกโอลิงฟ้าจะพูดมั่งอ่ะแม่นบ่ โอลิงฟ้าจะพูด ครับ ของแท้น่ะแต่ยกกองมันอยู่ประมาณ5,000มั้ง แต่ว่าเอาเลือกเอาไปบอกเขาว่าฝาตะปุ้น ตัวกรอบทึ่งก็คือน้ำมันก็เบิดเจ็ดกับคนจะบาทแล้ว
เขาครับจะได้ครับหมดอย่าง
ฮะ
มันมี A แล้วก็มี M แล้วก็มี D
ผมก็จำบ่ได้แต่โหมด A โหมด A น่ะจะเป็นโหมดสูงสุดมั้ง แม่นบ่
เพราะเป็นหมด A มันสาดอยู่เป็นบ่หมด A มันเร่งนี่น้อยๆเองเด้เร่งได้มันก็บ่ขึ้นนะ
ฟังกรอบเครื่องมันดิ
เดี๋ยวไปเบิ่งโมโหกันเลย เดี๋ยวมันตัวใดเป็นตัวใด
นี่ เราดูแลให้ครับ <coughs> เนี่ยพี่น้องให้ซื้อรถเก่ามันคือว่าล่ะพี่น้อง มันต้องเก็บครับ อันนี้เราถือว่าไม่ได้เก็บเยอะนะครับ มันต้องเก็บไปอีกเรื่อยๆครับ คุณจะเอารถ2 ล้านมาเปรียบเทียบกับรถราคาไม่ถึงล้านไม่ได้ครับมันไม่ได้ครับ อีกอย่างเวลาเราไม่มีพอครับ แค่ไหนเราก็ต้องเลือกครับ นี่ต้องเก็บรั่วซึมอีกครับ แต่ดูแล้วเห็นไหมมันออกไปเรื่อยๆนะครับซีลคอ ก็ถือว่าเราเป็นหนูลองยาให้ FC ได้ดูแล้วครับบางที มันอาจไม่ดีที่สุดครับแต่ว่าเงินเรามีแค่นี้ครับเงินเราไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นครับถ้ามีเยอะเราก็ จัดอย่างว่าครับมัน โอ้ถ้าไปบางนาแท็กเตอร์มันก็จบแล้วครับมันจบทุกอย่างแล้วครับแต่เงินเรามันไม่จบสิครับ เรา มีปัญญาแค่นี้ครับ บางทีเราก็ต้องเข้าใจครับหน้างานด้วย เราไม่มีเวลาที่จะวิ่งหาวิ่งหาครับ ขนาดจอดก็ยัง โดนตัดงานไปตั้งเยอะครับ อันนี้รถดำก็วิ่งไกลครับวิ่งไกลเอาเรื่องเลยครับไกลมากเลย วิ่งจากทุ่งนาไปหาถนนก็กิโลกว่าแล้วครับ มันต้องค่อยเก็บไปครับ <laughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ต้องเสียอาจารย์เต้ยครับ คันที่ผมไปดูนะครับอย่างคันแรกน้องเปิด Facebook เจอโทรไปหาครับโทรไปหาเพราะว่ารุ่นนี้ราคามันถูกก็เลยไปดู แล้ว มีปัญหานะครับ ดูแล้วเครื่องหลวมมากครับแล้วก็ body arm ผุ มีรอยปะผุ ถ้าอย่างนั้นรถมันขายราคายากครับ ในเมื่อ boom arm มันมีแผลครับ มันก็เสี่ยงที่เรามันจะฉีกต่อนะครับ เราก็เลยตัดปัญหาไม่เอาครับนี่นะครับพอเราว่าเราไม่เอาก็ไปตีรถเขาเราพูดถึงแผลครับพูดถึงเรื่องจริงครับ แล้วอีกคันที่อยู่ร้อยเอ็ด เซเต้ยก็บอกว่าคันนี้อย่าเอาเพราะว่าระบบไฟ อันนี้เป็นความรู้นะครับ รุ่น7 serial 7นะครับ YN 7นะครับ มันมีปัญหา มันบอกว่าระบบไฟแก้ยาก แก้ไม่จบแก้ลองมาหลายคนแล้วครับ เราไปดูก็คือสภาพสวยจริงครับแต่ เจ้าของรถก็แอบมากระซิบเราครับว่า เขาหมดกับช่างไปเยอะแล้วครับคันนั้น ช่างเอาตังค์เขาไปเยอะแล้วครับแล้วมันไม่จบมันช้ามันโหลด มันไปต่อไม่ได้ ก็เลย เซเตอร์ให้ไปดูคันนี้ครับเขาบอกว่าสภาพนี้น่าจะเอาได้ ลองต่อราคาเผื่อเราเอามาซ่อมนี่ครับ เราก็ไม่ได้รู้หรอกครับเราไม่ได้วิเศษมาจากไหนครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็เรียนรู้กันไป ไม่ต้องไปดูนะครับผมบอกให้ว่าตาม Facebook ส่วนมากก็มันมีแต่พ่อค้า มีนายหน้าจับมา แล้วไปกินครับแล้วก็ใครบอกว่าไม่อยากเสียใครนายหน้าคิดผิดนะครับ เพราะว่า ผมจะบอกอะไรให้ว่า ค่านายหน้า มันไม่ได้แพงครับถ้าเทียบกับคุณไปวิ่งหาแบบไม่รู้อะไรไม่มีเป้าหมายวิ่งไปดูเรื่อยๆครับเดินทางไกลหมดค่ากินค่าน้ำมันนี่ หมดเยอะครับ ผมมีประสบการณ์กับเสี่ยเบียร์แล้วครับ วิ่งไปหาวิ่งไปดูคันนี้ว่าราคามันถูกมันเอาได้มันไม่สูงมาก สุดท้ายก็ไปได้คันที่เสี่ยเต้ยแนะนำครับคันที่เสี่ยเบียร์ใช้ทุกวันนี้ก็เต้ยแนะนำครับเต้ยบอกว่าคันนี้เอาได้สวย แต่เรานี่ดื้อรั้นนี่ครับนะคลิปนี้ชมเต้ยหน่อยนะครับ อันนี้เราเสียค่านายหน้าให้เต้ยแล้วเต้ยต้องเสียค่าชมให้เราบ้างครับ อันนี้พูดเรื่องจริงครับไม่ได้ เราก็พยายามนำเสนอสิ่งเรื่องจริงครับ หลายคนบอกว่าให้มันทำไมนายหน้าไม่จำเป็นผมว่าไม่ใช่นะครับกว่าคุณจะได้รถกว่าคุณจะเจอรถคุณก็ต้องผ่านนายหน้ามันเป็นอาชีพของเขาครับ บางคนบอกแค่โทรศัพท์เองให้มันทำไมมากมายครับ ลองทำดูครับ <laughs> บางที หลายคนก็ อยากได้แต่ค่าคอมมิชชั่นยุลูกค้าให้เอา อันนี้ถ้าสภาพไม่ดีเต้ยบอกว่า ต้องเอามาเก็บอีกเก็บถ้าเราดูแผลแล้วเก็บไม่เยอะ เราก็ซื้อได้เอาได้ครับ แล้วเงินเรามันไม่เยอะด้วยครับ เนี่ยถ้าเป็นคนอื่นน้องมันไม่มาดูแลครับค่าคอมก็ได้แล้ว อันนี้มาดูแลครับมีปัญหาอะไรแนะนำโทรหาช่างให้โทรหาเทเลอร์ให้ เทเลอร์ถ้าเราโทรเองนะครับ ราคาเกินกันเป็นหมื่นนะครับเต้ยโทรให้นี่ประหยัดไปอีกหมื่นครับ อันนี้ก็คือเขาดูแลครับ แล้วลูกค้าเขาเยอะด้วยไว้ใจได้ หารถปุ๊บผมก็โทรหามันนี่เลยครับ <laughs> ให้มันหาให้ แล้วก็เราก็ไปตามสายที่เขาบอก แล้วก็วิดีโอคอลก่อนที่จะเอาให้ดูมันดูจุดนั้นจุดนี้จุดนี้ ดูเฟรมดูอาร์มดูอะไรหลายอย่างครับ อันนี้ถ้าจะสมบูรณ์อีกต้องอีก100,000นะครับถ้าสมบูรณ์นะ ต้องอีกเป็นแสนนะครับถ้าจะสมบูรณ์ที่สุดนะครับ มันไม่ใช่รถเก่านอกแท้ครับรถก็ใช้งานในไทยเนาะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูเซียนครับเซียนตักบ้าง เดี๋ยวเขาตักดินดูเขาจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง แต่ในใจก็อยากเช็คหัวฉีดด้วยแหละครับเพราะว่าเช็คปั๊มมาแล้ว อันนี้ไม่รู้บอกน้องไปแล้วครับไม่รู้จะมีเวลาถอดหรือเปล่าบางทีมันต้องถอดเช็คให้จบครับบางทีมันก็จะเสียน้อยเสียยากนะครับ เนี่ยแล้วงานมันก็ต้องเร่งอ่ะ บ้านนั้นไม่รอ ทุกวันนี้นะครับถ้าไม่รอนะครับ ไม่ได้แดกนะครับ ถ้าเราไม่ทันก็คือเขาเอาทีมอื่นครับ นายหน้าเขาเอาทีมอื่นทันทีนะครับถ้าเรางานเราเดินตามเป้าไม่ทัน มันไปยังไงครับดูครับมันมาแล้วมันมาพร้อมกันหมดเลย ทางไม่ไกลนะครับนี่ตรงคลองนี่เป็นถนนหมดนะครับแต่ปลูกยูคาไว้หมดครับ รถวิ่งไม่ได้ครับนู่นต้องวิ่งอ้อมทุ่งนามาครับ อันนี้ก็เล่าสู่ฟังบางทีเรามาม่ามันก็ไม่ได้เราไม่ได้คิดอะไรมากครับแล้วก็ มันเป็นแค่คอนเทนต์การทำคลิปอีกแบบหนึ่งครับอย่าไปคิดอะไรมากครับ ลองดูครับ บางทีถ่ายคลิปตั้งคลิปหนึ่งไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ บางทีก็ต้องเอาคอมเมนต์ต่างๆมานำเสนอ อ่ะ เรียบร้อยครับเจอกันครับสวัสดีครับ